เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีในเช้าวันนี้นะครับเจ็ดกรกฎาคมนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีการสืบพยานจำเลยนะครับก็จะเป็นการสืบพยาน ในนัดแรกในวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการสืบพยานในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่ง คดีนี้น่าจะจบนะภายในเดือนนี้นะครับ ก็หลังจากที่ทางทีมทนายนะครับได้มีการแถลงนะแถลงข่าวเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับก็วันนี้ก็ได้นำ เรื่องบทสัมภาษณ์นะครับบางส่วนของดร.น้ำแท้นะครับที่ได้พูดถึงหลักฐานในคดีนะครับก็ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะย้อนรอยนะครับซึ่ง ก็สมมติฐานนะที่ คล้ายๆกันนะครับเป็นการให้สัมภาษณ์โดยสถานีวิทยุ หนึ่งร้อยเอ็ดองศาออนแอร์นะครับเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หลังจากที่ลุงพลโดนออกหมายจับนะครับซึ่งดร.น้ำแท้บุษล่างนะครับก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการที่ติดตามเรื่องการสืบสวนสอบสวนในคดีในในคดีนี้นะครับก็ได้พูดถึงเรื่องพยานหลักฐานไว้อย่างน่าสนใจนะครับซึ่งดร.น้ำแท้ก็ได้พูดถึงความสำคัญของที่มาของพยานหลักฐานว่าถ้าเราเก็บแบบไม่เคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนนะว่ามีขั้นตอนการเก็บมีการถ่ายภาพขณะเก็บว่าขนเก็บ มาได้ตอนไหนเวลาใดแล้วก็เก็บได้แล้วเอาไปตรวจอย่างไร และในทางวิทยาศาสตร์ลักษณะการตรวจแบบไมโตคอนเดรียแบบนี้เส้นผมเส้นขนเป็นของน้องอย่างได้เลยนะสรุปก็คือไม่มีน้ำหนักอะไร มีจุดอ่อนหมดเลยมีจุดอ่อนให้ฝ่ายที่ถูกกล่าวหาในการตั้งแง่ได้ว่าใช่ผมของผู้ถูกกล่าวหาหรือไม่และเส้นผมที่เจอนั้นเป็นเส้นผมฝ่ายหญิงไม่ใช่เส้นผมลุงพล ข่าวก็ทำให้สังคมนี่สับสนก็คือการนำเสนอว่าเจอเส้นผมเจอเส้นขน ซึ่งดร.น้ำแท้นะครับก็ได้กล่าวว่าเส้นผมดังกล่าวเนี่ยเป็นไปได้แม้แต่เส้นผมของน้องเองด้วยซ้ำซึ่งพิธีกรก็ได้ถามดร.น้ำแท้นะถามต่อว่า และมันมีความแตกต่างกันอย่างไรซึ่งดร.น้ำแท้ก็ตอบว่ามันต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นของน้องเองไม่มีสาระอะไรเลยเส้นผมของตัวเขาจะแปลกอะไร และถ้าสมมติว่าถ้าเป็นฝ่ายแม่ล่ะแม่ของน้องญาติญาติของน้องนะ ซึ่งก็เป็นฝ่ายหญิงก็ไปอยู่ที่ตัวน้องได้อย่างไรเราต้องตอบก่อนว่าเส้นผมเจอเมื่อไหร่เจอตรงไหนถ้าบอกว่าเจอที่ตัวน้องนั่นแปลว่าในขณะที่น้องตายต้องมีคนนั้นอยู่ แต่เรื่องนี้เห็นได้ชัดว่าน้องหายไปหลายวันแล้วก็เพิ่งตายก่อนหน้าไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงสังเกตว่าคดีนี้ก่อนหน้าผู้รับผิดชอบคดีออกตัวแรงว่าจับไม่ได้ไม่กลับและก็ออกมาตอบใหม่ว่าเป็นการฆ่าข่มขืนมีแผลที่อวัยวะเพศ ตอนหลังจากผลการผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลอุบลก็เอาไปแฉกันในกรรมาธิการปรากฏว่าเป็นแผลมดกัด อันนี้ทำให้สังคมสับสนประการแรกเห็นได้ว่าประเด็นฆ่าข่มขืนได้หายไป หลังจากที่พยานหลักฐานถูกเอาไปแฉในกรรมาธิการ เฉพาะเพราะว่าในตอนหลังมีการตรวจพิสูจน์ครั้งที่สองที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจซึ่งการตรวจสองครั้งไม่ตรงกัน ดร.น้ำแท้ได้เล่าถึงครั้งที่สองมีการระบุว่ามีแผลที่อวัยวะเพศ จึงถามว่าที่ว่ามีแผลที่อวัยวะอวัยวะเพศนั้นแปลว่าอะไร ก็บอกว่าเป็นแผลหลังการตาย ซึ่งดร.น้ำแท้ก็ได้ถามกลับว่าแล้วไปเขียนลงให้สังคมสับสนทำไมไปลงสร้างเรื่องให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตสื่อก็หลงตามกันไปพอออกตัวแรงเลยต้องหาทางลงให้ได้ตอนนี้แทบไม่มีหลักฐานการฆ่าเลย ก็เลยแจ้งข้อหาพรากเอาตัวไป และก็ไม่มีหลักฐานอะไรว่าเขาเอาตัวไปอีกด้วยเส้นขนก็ไม่มีน้ำหนักว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร นอกจากนี้ดร.น้ำแท้ก็ได้เล่าในกรรมาธิการได้เห็นภาพของน้องนะทั้งแผลบนเท้าแผลบนหลังแผลที่ต้นเท้านอนกดทับเส้นเท้าตัวเอง ก็คือได้เห็นหมดก็เลยรู้ว่าคดีนี้ไม่มีการฆ่าแน่ แต่สื่อไม่ได้เห็นลุงพลไม่ได้เห็นเพราะฉะนั้นมันง่ายต่อการชักจูงไปในทางใดทางหนึ่งเพื่อเรียกเรตติ้งของทีวี ซึ่งพิธีกรก็ได้ถามต่อไปว่าในกรรมาธิการเคยพิจารณาเรื่องนี้กันแล้วตอนนั้นมีการพูดถึงหลักฐานหรือไม่และมีการพูดถึงหลักฐานสำคัญหลักฐานเด็ด ที่เป็นที่มาของการนำไปสู่การออกหมายจับดังกล่าวหรือไม่ ดร.น้ำแท้ก็ได้ตอบคำถามนี้ว่าได้ดูหลักฐานหมดแล้วเอาขึ้นมาฉายบนจอไม่มีหลักฐานอะไรเลยไม่มีเรื่องเส้นผมไม่มีเรื่องมนต์ดำไม่มีเรื่องพระไม่มีอะไรครับ เพราะวันนั้นเราพยายามชี้ให้เห็นเพียงแค่ว่าน้องไม่ได้ถูกฆ่าตายแน่นอนก็เลยไปมุ่งเป้าที่ตัวเขาว่าตามรอยเท้าตามข้อเท้าเขามีรอยกิ่งไม้เกี่ยวแล้วเลือดซิบแปลว่าต้องเกี่ยวตอนยังไม่ตายเลือดถึงซิบ และแผ่นหลังมีกิ่งไม้เกี่ยวเยอะแยะไปหมด และก็สภาพศพของน้องตายมาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นไม่ใช่ถูกฆ่าแล้วเอาไว้ทิ้ง ก็อย่าให้สังคมกระจ่างเพราะหายไปสามวันศพต้องเน่าและอืดแต่สภาพศพของน้อง คือยืนยันว่าตายไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง สิ่งเหล่านี้มันต้องตอบได้ในวันนั้นเพราะฉะนั้นธงที่ถูกตั้งไว้ว่าฆ่าข่มขืนตั้งแต่แรกเลยหายไปจากสื่อมวลชน เพราะเราทำให้กระจ่างในเวที แต่เสียดายที่ความจริงเหล่านี้มันไม่สามารถออกมาสื่อสารสู่ประชาชนได้ซึ่งดอกเตอร์น้ำแท้ก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าปกติแล้วเวลาอัยการจะฟ้องใครต้องมองถึงขั้นการพิสูจน์ว่าสามารถลงโทษเขาได้ด้วยเพราะฉะนั้นการทำงานของตำรวจจะจับใครต้องมั่นใจว่าพยานหลักฐานจะสามารถลงโทษเขาได้ไม่ใช่จับทำผลงานเสร็จแล้วก็ออกสื่อสุดท้ายแล้วไปยกที่ศาลการทำงานมันก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมก็คือรับผิดชอบต่อผู้เสียหายผู้ต้องหาพ่อแม่เขา เพราะถ้าสมมุติว่ามีคนฆ่าจริงจับผิดตัวพ่อแม่เขาก็เสียหายเพราะคนร้ายตัวจริงลอยนวลและเวลาที่เสียไปพยานหลักฐานที่สูญเสียไปไปดำเนินคดีผิดตัวมันเสียหายมากนี่คือเรื่องราวนะครับที่ทาง ดอกเตอร์น้ำแท้ได้ให้สัมภาษณ์นะครับในรายการซึ่งก็เป็นรายการสัมภาษณ์โดยสถานีวิทยุหนึ่งร้อยเอ็ดนะฮะองศาออนแอร์นะครับ ก็ไปฟังนะในช่วงที่ท่านดอกเตอร์น้ำแท้นะครับได้ให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้นะครับ
ดรน้ำแท้นะฮะติดตามเรื่องการสืบสวนสอบสวนในคดีน้องชมพู่ นะครับหลายคนมีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะนะฮะด้วยระยะเวลาที่ที่ผ่านไปเนี่ยนะฮะมากกว่าหนึ่งปีเนี่ยและที่สุดเนี่ยนำมาซึ่งการออกหมายจับโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ามีพยานหลักฐานสำคัญ
ครับ
นะครับ อันนี้หลายคนก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะฮะว่าพยานหลักฐานที่ว่านี่จริงๆก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยทราบมาก่อนเนาะว่ามีพยานหลักฐานในลักษณะนี้เพราะว่าบางข่าวบอกว่ามีเรื่องของเส้นผมใช่ไหม สามเส้นน่ะเออนะฮะมองมองตรงส่วนตรงนี้ยังไงอะครับดรน้ำแท้ครับ
คือเรื่องเส้นผมสามเส้น
ครับ
กระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานนี่ยังมีข้อสงสัยว่าไปเอามาจากไหน เวลาใด
อ่า
เออ
อ่าอ่า
วิธีการเก็บเนี่ยมันต้องทำให้สังคมหายสงสัย
ครับ
มีใครรู้เห็นบ้างว่าเก็บที่ไหนเก็บอย่างไร
ครับ
อืม
เพราะว่าพยานหลักฐานเหล่านี้มันเป็นเรื่องสำคัญเช่นเจอที่ตัวน้องชมพู่
ครับ
ถ้าเจอที่ตัวน้องชมพู่แปลว่าในขณะตายจะต้องมีคนคนนั้นอยู่กับเขาถูกไหมครับ
ครับ
หรือว่า มันจะไปหล่นเอาตอนที่ ลุงพลเนี่ยไปเจอเด็ก
อืม
นะครับลุงพลไปเจอเด็กมันขนเส้นขนเส้นผมมันถึงอยู่ที่ตัวเด็ก
อืม
แล้วในทางวิทยาศาสตร์นะครับ ลักษณะการตรวจแบบไมไมโตคอนเดรียแบบเนี้ย เส้นผมเส้นขนนั้นเป็นของน้องชมพู่ยังได้เลย สรุป ก็คือไม่มีน้ำหนักอะไร
อ๋อ
ตอนตอนที่หลักฐานที่มีนี่เป็นเส้นผมเป็นหลักใช่ไหมดรไทยครับ
ดรน้ำแท้มองว่าหลักฐานที่ทางที่นี้ตำรวจนำไปเอ่อให้ศาลแล้วนำไปสู่การออกหมายจับนี้ดูเหมือนไม่มีน้ำหนักแหละครับ
ถ้าเรื่องเส้นขนนะครับมีข้อสงสัยมากมาย
ครับ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าเราอย่าอย่าเราอย่าไปหลงประเด็นว่าการออกหมายจับเนี่ยจะแปลว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดนะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
เพราะว่าแค่ข้อกล่าวหา มีโทษเกินสามปีแล้วก็มีพฤติการมีพฤติการจะหลบหนี
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็หมายจับได้แล้วครับ
อ๋อ
ไม่ได้แปลว่าพยานหลักฐานนั้นจะต้องมีน้ำหนักถึงขั้นลงโทษได้อันนี้ก็เป็นข้อบกพร่องหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมไทยซึ่งไม่มีประเทศไหนในโลกเขาทำกันแบบนี้
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
ครับจริงๆแล้วถ้า จะจับลุงพลเนี่ย แปลว่าพรุ่งนี้ส่งอัยการได้เลยนะคุณมีเวลาตั้งปีหนึ่ง เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาสังเกตกันว่าตำรวจจะใช้เวลาขังลุงพลให้ไปติดโควิดอีกแปดสิบกว่าวันไหม
อืม
จริงๆแล้วมีเวลาเป็นปีสอบมาจนป่านนี้วันนี้ออกหมายเรียกก็ได้เรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาก็ส่งสำนวนอัยการเลยจบแล้วครับ
อืม ครับ
ไม่ต้องไปขังคุกไม่ต้องไปกินข้าวหลวงไม่
อืม
จำเลยก็มีโอกาสสู้คดีอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องไปติดโควิด
อืม ครับ
ครับถ้าเป็นเมืองนอกเขาทำกันอย่างนี้แต่เมืองไทยเดี๋ยวให้สังเกตว่าจะขังเขากี่วัน
อืม อ่า หมายหมายถึงหมายถึงว่ากระบวนการหลังจากนี้เนี่ยอันนี้อันนี้อยู่ในการตำรวจมีอำนาจในการควบคุมตัวในสี่สิบ
สี่สิบแปดชั่วโมง
หลังจากนี้ใช่ไหมครับ
สี่สิบแปดชั่วโมงใช่ครับใช่ครับนับแต่วันที่ถูก
อ่า นะครับทีนี้ทีนี้ขั้นตอนหลังจากนี้ต่อไปมันจะต้องเป็นยังไงอะดรน้ำแท้
ครับ ก็พอพ้นสี่สิบแปดชั่วโมงก็ไปขอศาล
ครับ
ขอฝากขัง
อ่า
ฝากขังก็ได้ครั้งละสิบสองวัน
ได้ทั้งหมดกี่ผลัด
ครับสูงสุดก็ได้เจ็ด เจ็ดครั้ง
เจ็ดเจ็ดผลัดเออแปดสิบสี่วัน
แปดสิบสี่วัน แปดสิบสี่วันขึ้นอยู่กับข้อกล่าวหาถ้าเกิน
นะครับ อืม
อ่าสิบปีก็ได้ถึงแปดสิบสี่วันครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้เรามาดูกันว่าจะไปคัดค้านการประกันตัวหรือเปล่า
อืม เออเออ
ที่ผมบอกว่าการทำงานมันควรจะให้ได้มาตรฐานสากลกว่านี้คือ วันนี้เรียกพอเรียกเสร็จมาแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จก็ส่งอัยการเลยครับ จบเพราะคุณทำงานมาปีนึงแล้วอย่าเอาเข้าไปขังเข้าไปติดโควิดนี่
อืม อ๋อเพราะว่ามีมีรายละเอียดมีกระบวนการอะไรต่างๆหมดแล้วพอพอตามตามขั้นตอนจริงๆวันนี้ต้องต้องสำนวนต้องถึงอัยการละถูกไหม
ถูกต้อง ต้องส่งอัยการครับถ้าเมืองนอกเขาเป็นกันอย่างนี้นะ
ครับ
ครับแต่เมืองไทยก็เดี๋ยวเอาไปขังติดโควิดไว้ก่อนครับแปดสิบกว่าวัน
อืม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 นะครับ
กินข้าวหลวงคุกก็แน่นขนาดนี้แล้ว
อ่าอ่า ครับทีนี้
เดี๋ยวลองดูครับเขาทำยังไง
ทีนี้ที่ดรน้ำแท้บอกเราเมื่อสักครู่อะครับว่าเอะเรื่องของพยานหลักฐานที่มาของพยานหลักฐานไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเนี่ยมันหมายความว่ายังไงคือ
ใช่ถ้าเราเก็บแบบไม่อ่า ไม่เคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนว่ามีขั้นตอนการเก็บมีการถ่ายภาพขณะเก็บ
อืม
ว่าขนเก็บได้ตอนไหนเวลาใดเก็บแล้วเอาไปเอาไปตรวจอย่างไรปนเปื้อนอย่างไรมีจุดอ่อนหมดเลยมีจุดอ่อนให้ฝ่าย ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยใช้เป็น
อืม
ตั้งแง่
ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเนาะครับ
ว่า ถูกต้องครับ
อืม
ตั้งแง่ว่าใช่ผมผมเหรอเจอเมื่อไหร่เก็บตอนไหน ครับ
อืมอืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเส้นผมเนี่ยมันเป็นแน่นอนมันเป็นเส้นผมของฝ่ายหญิง นะครับเส้นผมเนี่ยเป็นของฝ่ายหญิงไม่ใช่ลุงพล
ครับ
แต่เนี่ยสังคมข่าวเนี่ยมันทำให้สังคมสับสนคือเจอเส้นผมเจอเส้นผม เจอเส้นขนเป็นได้แม้กระทั่งของชมพู่เองด้วยซ้ำไป นะครับ
อ๋อ
ฟังครับฟังอย่างนี้
แล้วแล้วมันจะแล้วมันจะต่อมันจะต่างกันยังไงครับผมผม
มันต่างตรงที่ว่า
สับสนนิด ครับ
ถ้าเป็นของชมพู่เองก็ไม่มีสาระอะไรเลยเส้นผมอยู่กับตัวเขามันจะแปลกอะไร
ครับ
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นฝ่ายแม่แม่ของชมพู่คือญาติญาติชมพู่ฝ่ายหญิงมันจะไปอยู่ที่ตัวชมพู่ได้อย่างไร
อ๋อ
ครับเราต้องตอบก่อนว่าเส้นผมเนี่ยเจอเมื่อไหร่เจอตรงไหน
อืม
ถ้าบอกว่าเจอที่ตัวชมพู่แปลว่าในขณะตายต้องมีคนคนนั้นอยู่แต่เรื่องเนี้ยเห็นได้ชัดว่าชมพู่เนี่ย
อืม
หายไปหลายวันแล้วเพิ่งตายก่อนหน้าไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ฮะ
ครับ
นะครับสังเกตว่าคดีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดออกตัวแรงครับผบตรออกตัวแรงว่า จับไม่ได้ไม่กลับ
อืม
ต่อไป ตอบใหม่ว่าเป็นฆ่าข่มขืนมีแผลที่อวัยวะเพศ
ครับ
ตอนหลังผลการ ผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลอุบลเนี่ย เอาไปแฉกันในกรรมาธิการปรากฏว่าเป็นแผลมดกัด อันนี้ทำให้สับสนทำให้สังคมสับสนประการแรกเห็นไหมครับว่าฆ่าข่มขืนเลยหายไป
ฮะ ครับ
ครับ
หลังจากที่พยานหลักฐานถูกเอาไปแฉในกรรมาธิการ
อ๋อ เออเออผมผมจำได้ว่าผมเคยเห็นข้อมูลคือการชันสูตรศพเนี่ยมีมีสองครั้งถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เกิดขึ้นที่ที่โรงพยาบาลสรรพสิ่งประสงค์นะถ้าผมเออที่อุบล
ถูกต้อง อุบล ครับ
ครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้งครั้งแรกครับ
นะครับ ครั้งแรกแล้วตอนหลังเนี่ยมาเอ่อตรวจพิสูจน์อีกที่นิติเวชตำรวจซึ่งซึ่งสองครั้งเนี่ยไม่ตรงกัน
ที่นิติเวชตำรวจ อีกหนึ่งครั้ง ครับครั้งที่สองเนี่ยอยู่ๆมาเขียนว่ามีแผลที่อวัยวะเพศ เราก็เลยเอาเขามาพูดว่าที่คุณเขียนว่ามีแผลอวัยวะเพศแปลว่าอะไร
ครับ
เขาบอกว่าเป็นแผลหลังจากการตาย แล้วผมก็ถามว่า อ่าแล้วไปเขียนแล้วไปลงแบบนี้ให้สังคมสับสนทำไม
อืม
มันก็แค่แผลมดกัด
ครับ
ไปลงสร้างเรื่องให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตสื่อก็ หลงตามกันไปครับ
อืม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 
คือออกตัวแรงพอออกตัวแรงปุ๊บทีนี้มันจะต้องหาทางลงให้ได้ไง
อ๋อ
ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ฆ่าไม่มีหลักฐานการฆ่าเลยครับ
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าเอาแจ้งข้อหาว่า พรากเอาตัวไป
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรว่าเขาเอาตัวไปด้วยตอนนี้
อ๋อหลักฐานการ
อืม
ไม่มี
ฆ่าไม่มีหลักฐานว่าเขาเอาตัวไปไม่มี
ไม่มี
ครับ
เส้นขนก็ไม่มีน้ำหนักว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
อ๋อ
แล้วเส้นขนก็เป็นของผู้หญิงไม่ใช่ของลุงพล
ครับ
อืม แล้วก็การการออกหมายเรียกเนี่ยเรียกได้ครับลุงพลก็เห็นกันอยู่ทุกวัน
อืม ครับ
เรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาไม่จำเป็นต้องออก หมายจับให้มันกระทึกคึกโครม มันมีเทคนิคอย่างนี้ครับว่าถ้าจับเนี่ย แล้วพยายามทำให้ว่า ว่าอ่าเขาหลบหนีเนี่ย
ครับ
มันจะสามารถคัดค้านการประกันตัวได้
อ๋อ
เวลาไปขอประกันตัวในศาลนะก็ว่า
ครับ
คนคนนี้ต้องตามจับตัวมาเพราะฉะนั้นเขามีพฤติการหลบหนีทั้งๆที่เขาติดต่อขอมอบตัว อันนี้คืออีกเทคนิคหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
ที่ที่สังคมต้องเข้าใจครับ
ครับ
เพื่อจะคัดค้านการประกันตัวพอพอคัดค้านการประกันตัวลุงพลหมดสิทธิ์พูดอะไรกับสื่อแล้วต่อไปนี้
อ่า
หมดสิทธิ์ให้
อืม
อ๋อ
ข้อมูลหมดสิทธิ์อะไรแล้วครับเพราะเขาจะ
อ๋อ
ครับ
อยู่ในคุก
นี่นี่หรือเปล่าเลยเป็นที่มาว่าพอเมื่อคืนมีหมายจับ
ต้องจับ ต้องขัง
นะครับมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าวันรุ่งขึ้นก็คือวันนี้ประมาณสักสิบนาฬิกาเนี่ยเศษๆเนี่ยลุงพลก็เลยต้องไปมอบตัวที่
ใช่ จึงมอบตัวจึงมอบตัวเพื่อจะให้รู้ว่าผมไม่หนี
ที่ อ๋อ ครับ
เมื่อผมไม่หนีก็แปลว่าไม่ต้องขังผม
ครับ อ๋
อ๋
ต้องการสื่อ
แล้วมันจะมีผลในเรื่องของการขอประกันตัว
ถูกต้องถูกต้องอันนี้คือการชิงว่าจะไม่ให้ประกันตัว
อ๋อ ครับแต่
ครับ
ก็ต้องชิงหลบหนีตรงนี้ครับ
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องชิงจับก่อน
ต้องชิงจับก่อน
ครับ
ต้องชิงให้เป็นเป็นเรื่องหลบหนี
อ๋อ ครับ
เพื่อจะเพื่อจับแล้วลองดูครับว่าคัดค้านการประกันตัวไหม
อ่า
อืมอืมอืม
เอ๊ะถ้าผมจะติดตามข่าวนี้อีกมุมนึงจะต้องแนะนำข้อแนะนำผมต้องติดตามข่าวนี้ยังไงฮะถึงจะรู้สึกว่าเออ
เออเพราะว่าเหมือนสังคมจะติดตามในมุมดราม่าซะเยอะ
เออเออเอออีกมุมหนึ่งเออ
นะฮะแต่ในแง่ของกระบวนการสืบสวนเรื่องของหลักฐานเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้
เออ
ดรดรนำแท้ฮะ
แนะนำหน่อยว่าจะติดต่อกันติดติดตามเรื่องนี้ไง
ครับ ครับ
ครับอ่าได้ยินไหมฮะ
ว่าไงนะครับ ครับเข้าใจคำถามว่า
เออ คือผมผมฟังดรน้ำแท้ก็อีกมุมหนึ่งนะในกระบวนการการสืบสวนสอบสวนนะนะฮะ แต่ว่าถ้าแนะนำผมในนามของสื่อมวลชนนะผมควรต้องติดตามคดีนี้ยังไง
ครับ
<laughs> โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการ
อืม
อ๋อควรต้องจำยังไง
สืบสอบสวน ครับ
คือข้อเสียในต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เวลาเกิดเหตุคดีอาญาเรื่องหนึ่งพยานหลักฐานเขาจะให้เรารู้เห็นกันหมดเลย
ครับ
อ๋อ
สื่อก็จะได้เห็นของจริงว่าของจริงเป็นยังไง
ครับ
เพียงแต่ห้ามลงภาพเท่านั้นเองห้ามลงภาพประจาน
อ่า
คือคือในกรรมาธิการเนี่ยได้เห็นภาพน้องชมพู่หมดเลยทั้งแผลบนเท้าแผลบนหลังแผลที่ส้นเท้า
อืมอืม
อ๋อ
ครับ
นอนกดทับส้นเท้าตัวเอง อะไรเงี้ยครับ คือได้เห็นหมด ก็เลยรู้ว่าโอเคคดีนี้ไม่ใช่มีการฆ่าตายแน่แต่สื่อเนี่ยไม่ได้เห็นลุงพลไม่ได้เห็นเพราะฉะนั้นมันง่ายต่อการชักจูงไปทางใดทางหนึ่งเพื่อเรียกเรตติ้งของทีวีได้
อืม ครับ
ครับ
ครับดังนั้น
อ๋อ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย แม้แต่การจับเนี่ย กล้องในการจับเนี่ยเขาจะต้องให้ทนายฝ่ายจำเลยทันทีเจ้าหน้าที่รัฐนะ
ครับ
จะถูกบังคับให้ฝ่ายจำเลยว่าผมจับเขาด้วยความบริสุทธิ์ไม่มีการใช้กำลังอะไร
อืมอืม
แต่บ้านเราเนี่ยจะอ้างเรื่องว่าความลับในสำนวนมันไม่มีอะไรหรอกครับทุกอย่างมันต้องเปิดเผยแม้กระทั่งไปในศาลก็ต้องเปิดเผย
ครับ
ครับไปสู้คดีในศาลก็ต้องเปิดเผยเพราะฉะนั้น การที่เราให้ พยานหลักฐานไม่ถูกเปิดเผยสังคมจะสับสนและถูกชักจูงได้ง่ายแบบนี้ นะเพราะฉะนั้น
อ๋อครับครับ
ทุกอย่างถามว่าจะให้แก้ไขอย่างไรผมว่ากระบวนการยุติธรรมมันจำเป็นต้องปฏิรูปหลายๆอย่าง
โอ้อืมอืม
เราก็เรียกร้องการปฏิรูปมานานมาก
ครับครับ
เมื่อถ้าไม่ปฏิรูปมันจะมีเงื่อนงำมีอะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยครับอยู่เรื่อยๆ
อืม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 ทีนี้ผมย้อนถามนิดนึงเมื่อสักครู่ดรน้ำเพชรบอกเนี่ยในกรรมาธิการเคยเคยพิจารณาเรื่องนี้กันตอนนั้นมีการพูดถึงหลักฐานไหมครับที่เห็นเอ่อสภาพ
ใช่ครับ ดูหมดเลยครับเอาขึ้นมาฉายบนบนจอหมดเลยครับ
เหรอฮะ ครับ มีการพูดถึงหลักฐานสำคัญไหมหลักฐานเด็ดที่เป็นที่มาของการนำไปสู่การออกหมายจับในวันเนี้ย
ไม่มีไม่มีเรื่องเส้นผมไม่มีเรื่องลุงแบมไม่มีเรื่องพระ
อ๋อ
ไม่มีครับ
อ๋อ
ไม่มีเพราะวันนั้นวันนั้นเราพยายามชี้ให้เห็นเพียงแค่ว่า ชมพู่เนี่ยไม่ได้ถูกฆ่าตายนะ
ครับ
ไม่ได้ถูกฆ่าตายแน่นอน
อ๋
ครับ
อืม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  นะครับ
ก็เลยไปมุ่งเป้าไปที่ตัวเขาว่าตามรอยเท้าตามข้อเท้าเขามีรอยรอยเรียกรอยกิ่งไม้เกี่ยวแล้วเลือดซิบแต่ว่าต้องเกี่ยวตอนยังไม่ตายเลือดถึงซิบนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ตามแผ่นหลังมีกิ่งไม้เกี่ยวเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
แล้วสภาพศพชมพู่เนี่ยตายมาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ถูกฆ่าแล้วเอาไปทิ้ง
ครับ
ตรงนี้เราทำให้สังคมกระจ่างเพราะว่าเขาหายไปสามวันเกือบสามวันใช่ไหมครับ
อ๋อ อืมอืม ใช่ครับหายไปตอนสิบเอ็ด
ถ้าสามวันมันเน่า
ตอนเจอวันที่สิบสี่อ่ะ
ใช่ครับเน่าแล้วอืดด้วยแต่ศพเนี่ยเพิ่งยืนยันว่าตายไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงดังนั้นจึง
ครับ อืม
จึงไม่ใช่การไม่ใช่การฆ่าแล้วเอามาทิ้ง
อ๋อ
สิ่งเหล่านี้มันมันจะตอบได้ในวันนั้นเพราะฉะนั้นตั้งธงธงที่ถูกตั้งไว้ว่าฆ่าข่มขืนตั้งแต่แรกเนี่ย เลยหายไปจากสื่อมวลชนเห็นไหมครับ
อืมอืมอืม
เพราะเราทำความจริงให้กระจ่างบนบนเวทีแต่เสียดายที่ความจริงเหล่านี้มันไม่สามารถออกมาสื่อสารกับประชาชนได้ครับ
ครับ อืมอืมอืมแล้วเท่าที่ดรน้ำแท้ได้ติดตามนะนะกระบวนการสอบสวนหลักฐานประมาณอย่างนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการศาลเนี่ยโอกาสมันจะ
ครับ
มันจะนำไปสู่การจับกุมคนร้ายที่แท้จริงได้มากน้อยขนาดไหนฮะเนี่ย
คือ คือจะพูดว่าคนร้ายที่แท้จริงแปลว่าเราต้องตั้งหลักก่อนว่ามีการฆ่าเขาหรือมีการเอาตัวเข้าไปจริง
เออเออเอออันนี้ขออภัยครับอืมอืม
แต่เรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ยมันผมได้ไปเดินขึ้น ขึ้นภูด้วยตัวเอง
อ่าเออไป
ครับ
แล้วตามตามสื่อ
มาแล้วไปเลยที่เกิดเหตุมาไปที่เรียบร้อยแล้วอืมอืม
ใช่ไปมาหมดแล้วแล้ว
ครับ
เราก็มีคนในนั้นอีกหลายๆคนยืนยันว่าลูกเขาก็เคยขึ้นไป
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าแม้เพียงสิบ
อ๋อ
ยี่สิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เด็กมีโอกาสขึ้นไปได้ก็ ก็ตัดทิ้งไม่ได้ตรงนี้ก็มีเหตุอันควรสงสัยแล้วว่าเด็กขึ้นไปเองได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าฟ้องว่าเอาว่าเด็กขึ้นไม่ได้เนี่ยมันก็เท่ากับว่าต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยแล้วเด็กมีโอกาสขึ้นได้แน่นอนครับ
ครับเด็กในวัยสามขวบเนี่ยนะฮะสามารถขึ้นไปได้
แล้วเด็กเขาแข็งแรง ใช่ ถูกต้องมันมีมันเคยมีคดีเด็กที่หายไปหลายกิโลเด็กหายขึ้นเขามีเทียบเคียงตั้งเยอะแยะนะครับของไทย
ครับ
พี บี เอส เขาทำไว้อะครับ
อืมอืมอืม
เขาทำให้เปรียบเทียบไว้ดูครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอาจจะเป็นเด็กขึ้นไปข้างบนแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่พอแต่ว่าพอไปออกตัวแรงก็ต้องหาทางลงผมคิดอย่างนั้นนะแต่ถามว่า
อืมอืม
ถามว่าพอไปตั้งข้อหาเขาอย่างนี้แล้วเนี่ยแจ้งข้อหาปกติแล้วเวลาอัยการจะฟ้องใครเนี่ย ต้องมองถึงขั้นการพิสูจน์ว่าสามารถลงโทษเขาได้ด้วยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นการทำงานของตำรวจก็ต้อง จะจับใครเนี่ยต้องมั่นใจว่าพยานหลักฐานนั้นจะสามารถลงโทษเขาได้ไม่ใช่จับทำผลงานเสร็จแล้วก็ออกสื่อ
อืม ครับ
สุดท้ายแล้วไปยกที่ศาลอัยการสั่งไม่ฟ้องก็ถือว่างานจบไม่ได้
อืม อืมอืม
การทำงานมันต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมคือรับผิดชอบต่อตัวผู้
อ่าอ่า
เสียหายผู้ต้องหาพ่อแม่เขา
ครับ ครับ
ถ้าถ้าสมมติว่ามีคนฆ่าจริงจับผิดตัวพ่อแม่เขาเสียหายนะ
อ่าอ่า
เพราะคนคนร้ายตัวจริงลอยนวลแล้วเวลาที่เสียไปล่ะ
ครับ
เวลาเสียไปพยานหลักฐานที่สูญเสียไปมันไปดำเนินคดีผิดตัวเนี่ยมันมันเสียหาย
อืมอืมอืม
ดังนั้นในต่างประเทศการเมื่อไหร่ที่จะจับเนี่ยแปลว่าอัยการต้องดูแล้วว่าฟ้องแน่อัยการจะฟ้องแน่หมายความว่าอัยการสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดจริงและศาลลงโทษให้แน่
อืม
มาตรฐานมันอยู่ตรงนี้แต่ว่า
ครับ
ในเมืองไทยเราทำงานกันแบบไม่ได้มีมาตรฐานนั้นตั้งแต่แรกครับ
ครับอืมอืมอืม
ต้องไปรูปครับ วิธีคิดวิธีการทำงานครับ
โอ้โอ้โอ้กระบวนการขึ้นสู่ศาลเนี่ยคงไม่น่าจะใช้เวลานานแต่ว่าถ้าฟังจากดรน้ำแท้แล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเมืองนอกใช้เวลาไม่นานเลยครับจับแล้วอัยการฟ้องเลยครับพรุ่งนี้แปลว่าเขาประสานงานกันแต่แรก
อืม ครับ เออ ครับ
ครับอันนี้อันนี้เดี๋ยวดูซิว่าจะขังได้กี่วันครับ
เออแต่เมืองไทยก็ต้องใช้เวลาพอสมควร ครับ นะฮะแล้วดูแล้วเอ่อพยานหลักฐานดูตามรูปการที่มีแล้วเนี่ยโอกาสในในศาลมันจะเป็น
ครับ โอกาสหลุดเยอะโอกาสหลุดมาก
เปอร์เซ็นต์ ฟันธง
อืม
เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ
เลยละฮะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูผล
ครับหลังจากที่ได้ฟังดร.น้ำแท้นะครับท่านได้พูดในรายการนะครับก็จะเห็นว่านะฮะมีความสอดคล้องกับที่ทางด้านทีมทนายนะครับได้แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ต้องติดตามเรื่องราวกันต่อไปนะครับท้ายที่สุดแล้วก็อยู่ที่กระบวนการของศาลยุติธรรมในการตัดสินเรื่องราวของคดีนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมสวัสดีครับ เสน สินรินทร์ สเตชัน